พี่ตุ๋ยคะหลายคนสงสัยค่ะ เรื่องของคะแนนผิวนะคะ ของวาสลีนเนี่ยว่าเขาวัดกันยังไงคะ
ง่ายๆเลยนะคะ ต้องทดสอบดูนะคะว่าคะแนนเต็ม 10 เนี่ย เราได้อยู่ที่เท่าไหร่
ยังไงอะคะ
นาฬิกาข้อมือเนี่ยต้องเอาออกนะคะถ้าพบว่าเป็นรอยเนี่ยนะคะ
ถอดเลยนะคะ
ชัดเจนเลยค่ะว่าผิวโดนรังสี UV ทำร้าย ยังไม่พอค่ะนี่
ยังไงคะ
เทปใสเนี่ยนะคะ ปิดไว้ที่หลังมือแบบนี้ แล้วลอกออก ถ้าพบว่ามีเซลล์ผิวติดอยู่เป็นขุยขาวๆแบบนี้ฟ้องเลยค่ะ
ฟ้องว่า
ฟ้องว่าผลัดเซลล์ผิวไม่ดี
ฮะ
ฮ่า
แล้วเรื่องของความเรียบเนียนล่ะคะ
ง่ายๆนะคะ ใช้กระจกส่องดูริ้วรอยตามคอเลย จริงๆ
ความชุ่มชื่นล่ะคะดูยังไง
ใช้เล็บใช่ไหมขูดที่แข็งแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีรอยขาวๆแล้วก็แสดงว่าผิวแห้ง
ใครทดสอบแล้วยังไม่มีแววได้คะแนนพักเบรกทา Vaseline Healthy White Perfect ก่อนนะคะ
ใช่ ขวดเดียว 10 คุณประโยชน์เพื่อผิวดูอ่อนเยาว์กระจ่างใสและเนียนนุ่มได้ทุกวันค่ะ
ถ้าอยากทดสอบด้วยตัวเองเพิ่มก็คลิกเลยค่ะ
เพื่อผิวสวยเต็ม10 Vaseline Healthy White Perfect.